สายไมค์ก็ไม่ลืม โอเค เปิดเลย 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 เอาตรง <coughs> ที่คลั่งละเมอละเมอ
พี่ข้างละเมอ ละเมอพี่ข้างละเมอละเมอ
แล้วพี่สบายสบาย
แล้วพี่สบายสบาย
สมมุติว่าเรามีเรามีเงื่อนไขว่าแล้วพี่สบายสบายก็ได้นะ
แล้วพี่สบายสบาย ครับ
ลองทำนี้
แล้วพี่ เกิดเป็นคนเมื่อถึงที่ก็ตายฝ่าฝนดนมาฝ่าอันตรายเปียกโชกทั้งกายเพราะอยากจะเห็นหน้า
พุ่งไป เล่า
เธอ
คิดเลยว่าพารากราฟสองร้องว่าอะไร พูดถึงอะไร
ถึงฝนจะตกถึงฟ้าจะร้องทำไมได้เห็นหน้าน้องพี่ข้างละเมอละเมอ
เออ
เข้าพรรษาบนฟ้าก็ครึ้มเมฆฝนตกเสียจนถนนน้ำนองเออบุกโครนฝนพลำย่ำมาหาเธอแต่แล้วไม่เจอพี่แทบจะกินยา
โคลน
ตาย
โอ้ย ต่อไปพารากราฟสามฝนตกบ้านน้อง
ฝนตกบาดน้องฟ้าร้องถึงบ้านพี่หัวใจพี่โดนขยี้
พลิก
แหลกสลายมุกน้ำย่ำโคลนฝ่าสายฝนมาแทบตาย
พลิก
น้องมานี่ตามชายไปกับสายฝนพรำ
อืมมันได้อย่างงี้ดิ
ถึงฝนจะตก
สี่ พี่ไม่เคยหนี
ถึงฟ้าจะร้องพี่ไม่เคยนิดหน้าน้องไม่น่าใจดำใจดำต่อไปนี้อกพี่ก็คงกลัดน้อง
กลัดน้อง
เฝ้าแต่มองฟ้าฟ้าเมื่อฝนพรำหน้าฝนทุกปีอกพี่ระกำเมื่อยามฝนพรำแล้วพี่จะเห็นหน้า ใคร
ตรงเอ่อ ต่อไปนี้อกพี่อะไรขอให้มันพีคมานิดหนึ่งเพราะมันจะแฟลตไปนิดหนึ่ง มาเร็วดีปะ ดีปะ
ก็ได้อยู่
เออ
ถึงฝนจะตกถึงฟ้าจะร้องพี่ไม่เคยนิดนาน้องไม่น่าใจดำใจดำ
พี่ไม่เคยหนี ระวังแฟลตบ้า
ต่อไปนี้อกพี่ก็คงกลัดน้องเฝ้าแต่มองฟ้าฟ้าเมื่อฝนพรำหน้าฝนทุกปีอกพี่ระกำเมื่อยามฝนพรำแล้วพี่จะเห็นหน้า ใคร
โอ้ยพอละจะจะได้ไม่ช้ำ
โอเคไหมครับ
จะได้ เนี่ยหน้าที่ครูมีแค่นี้นะจริงๆแล้วเนี่ย week เนี้ย
โอเคแล้ว
คือทำให้พวกคุณร้องเพลงได้แล้วเดี๋ยวคุณก็ไป work ต่อ
โอเคแล้ว
กับคุณครูประจำวิชา
ครับ
ดีไหมดีไหม
อันนี้โอเคแล้ว
ดีไหมมาริว่าโอเคไหมล่ะครูโอเคครูชอบ
ครูว่าไงครับ ผมว่าโอเคครับ
แต่ว่าไอ้ตรงไอ้ตรงไอ้ตรงที่เราเจาะกันเมื่อกี้สองจุดที่เราอัดกันไว้กลับไปซ้อมแล้ว
เดี๋ยวผมไปซ้อม ได้ครับ
เราจะได้ไม่หน้าแตกกันจะได้ไม่อายมาถึงครู
ได้ครับ
นี่นี่นี่มีคนฝากข้อความมาบอก
ใครครูก้อยเหรอครับ
เอ๋
แต่ว่าจริงๆเพลงธีมมันต้องมี
รำครวญใจหมุน เวียนคอยดักน้องที่ท่าเตียนทุกเที่ยวเรือเปลี่ยนไม่เห็นหน้า แฟน
ดี
เรือด่วนกลับไป เหมือนหัวใจพี่ปวดแสนไม่พบหน้าแม่เนื้อแน่นแม่ค้าบ้านแผนสาวในตาคม เฝ้า มองมองหาแม่ค้านานวล ทุกเที่ยวเรือด่วนไม่เห็นนวลน้องพี่มองตรม เคยเห็นแม่ค้า ตาคมมาซื้อลำใหญ่งอส้มอีกทั้งขนมไปขายเสมอ แม่ค้าหน้านวลเคยนั่งเรือด่วนสายบ้านแพนยายหลบหน้าตานี้แฟนเห็นเรือด่วนเล่นคิดถึงแต่เธอ เคยฝากจดหมายนายท้ายเรือให้ เสมอ พี่หลงคอยคอยน้องเกอ เฝ้าหลงคอยเธอท่าเตียนทุกวัน
โอ้ my god ทำไมมันเข้าหน้าเนี่ย ทำรบกวนอะไรเดี๋ยว ตั้ง repeat ไว้ปะ
รีพีทไว้ครับ
อ๋อเยี่ยมมากดีเลย มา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  ครูครูได้ยินคำบางคำเช่นแบบ อันเนี้ยเราเราเราจะแก้ไหมหรือไม่แก้ละเมื่อเรือโดนแลนเนี่ยจะเปลี่ยนไหมเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนเลย
ถ้าเปลี่ยนผมผมจำไม่ทันครับ เมื่อเรือ
ไม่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 
เล่น
เวเวลาเราทำอะไรนะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนถ้าเปลี่ยนคือเปลี่ยนเปลี่ยนมันจะทำได้แต่ถ้าเราตัดสินใจไม่เด็ดขาดเราจะไม่ได้มันเลยบอกว่าเปลี่ยนยังไงก็เปลี่ยนอ่ะกูจะทิ้งขาดเปลี่ยนเคยทุบหม้อข้าวอ่ะแล้วมันจะทำได้แต่ถ้าเราแบบว่าเฮ้ยมีสแปร์อ่ะแล้วเราแล้วเราจะไม่
เดินหลอกก่อนเพราะมันจะมีท่อนกลาง
สาว
สา
สา วพูดถึงสาวไม่ต้องสาว
สาว
ซา
ครูเวลาผมร้องแล้วหูมันดังกึกกักกึกกักอะ
เต้นเข้าใจแล้วมัน
ใช่ไหม
back off เข้าไปข้างในมันต้องพุ่งมาข้างหน้าอย่างนี้
อ๋อ
ซาคุณมีนักเรียนแบบนี้แบบนี้เหมือนกันผู้หญิงแล้วร้องมันจะปวดหูจะปวดเขาจะปวดอย่างนี้เลยนะ หายแล้ว เพราะว่าร้องโอ้มึงกังวานอยู่ข้างใน ไม่พบหน้า
ไม่พบหน้า แม่เนื้อแน่นแม่ค้าบ้านแพนสาวในตาคม
ข้าบ้านแผนสาว
สาว
สา ว ในตาคม
แม่ค้าบ้านแพนสาวในตาคม
นักร้องนักร้องโบราณรุ่นเก่าๆเนี่ยเขาเสียงเขาแข็งแรงมากเวลาเขาลากลูกพวกนี้นะเขาลากนิ่งมากอะ แต่จริงๆเนี่ยก็บอกว่าเราก็ลากได้แค่เบ้นอยู่กับสระที่มันใช่และมันเชื่อมโยงกันมันไม่แก้ที่มันร้องพอเราร้องคำต่อกันคนละความรู้สึกเรียบร้อยเลย เฝ้า
เฝ้า มอง
ขอแบบเฝ้ามองแบบเฝ้ามอง
เฝ้า มอง
เฝ้า มองใจจะขาด
เฝ้า มอง
เฝ้า มอง
เฝ้า มอง มองหา แม่ค้านานุขาไม่ถึง
เฝ้าเฝ้าเฝ้า
มอง
มอง
เฝ้า มองเฝ้า มอง
มองหานี่ หนีบดีๆมองหา
อันนี้คือมันเกร็งคอไหมครับครู
ไม่เกรง
เหรอ
ไม่เกรงแต่พุ่งมาหน้า
นึกว่า
มองหา ถ้าถามว่าสิ่งสิ่งที่โชว์เกรงคือเราสะบัดไวบราโต้ไม่ได้นั่นคือเกรงลองดูดิ
มอง
แค่มองหาแค่นั้นเองสองไปสอง
มอง มองหา
หาช่องที่ไวบราโต้มันเกิดได้
มองหา
มองหา
มองมองหา
ฮะสะบัดสะบัดตั้งแต่มองเลย
มองหา
เชื่อมเชื่อม มองหา
มองหา อุ้ย
ค่อยๆ
มองหา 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 แม่อุ้ยเดี๋ยวนะครับร้องว่าไงแล้ว
ฟ้าเฝ้า มอง
เฝ้า มอง
เฮ้ยนะเฝ้าหูเมื่อกี้ลูกมันจะมามาเลยไป
เฝ้า มอง
อ่า
มองหา แม่ค้า นานวล ทุกเที่ยวเรือด่วนไม่เห็นนวลน้องพี่มองตรม
น้องพี่มองตรม
อ๋อ
ลองดูนะลองดูนะ
น้องพี่มองตรมตรม
น้องน้องพี่มองมอง มอง
มอง
ดีกว่าหมอง
อ๋อมองมองตรม
ทุกเที่ยวเรือด่วน
ทุกเที่ยวเรือด่วนไม่เห็นนวลน้องพี่มองตรม
จำแล้วก็ช่างไปเลยครับ
เคย ผมว่าตรงนี้มัน ดังไปไหมครู
ดังไป เอาลองดู
ถ้ามันหนีบผมเจ็บคอ
แค่นี้เองไม่สูง เออคุณนี้อืม
อืม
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 เคย
เคย เค
ถ้าจำไว้นะถ้ามันตึงคำนี้เลยอืม
ย อืม
เคย
เคย เคยเคยเห็นแม่เห็น
โอเคทั้งนั้นทั้งนั้นทำก่อนอืมอืม
อืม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 
หาตรงนี้ให้เจอก่อนแล้วค่อยร้องออกมาถ้าถ้าร้องแล้วมันเละอีกทีครับเคย
เคยเห็นแม่ค้า ตาคม
ทีนี้ครูบอกนี่ถ้ามันตึงมากปรับโฟกัสนะ เคยเห็นเปลี่ยนมากไถได้นี่ลูกลูกทุ่งมันไถได้ให้มีที่เราเล่นได้ต่อไปครับเคย
เคยเห็นแม่ค้า ตาคม
เยี่ยม
มาซื้อลำไยงอส้ม
มาซื้อลำไย
มาซื้อลำไย
มาซื้อ ลำไยงอส้ม
มาซื้อลำไยงอส้ม
มาซื้อ ลำไย งอส้ม อีอีอี
อีก
เมื่อคืนเมื่อวานเมื่อวานตกอย่างนี้ใช่ตกตกลงกันอย่างนี้นะ มาซื้อลำไยงอส้มอีกใช่ไหม
มาซื้อมาซื้อลำใหญ่มาซื้อ
มาซื้อ
ลำมาซื้อลำใหญ่
ลำไย มาซื้อ ลำไย
มาซื้อลำใหญ่งอส้มอีกทั้ง ผิด
แต่ก็ได้ซะงั้นอ่ะแล้วโน้ตไม่เพี้ยนด้วย
ส้ม
มาซื้อลำไยงอส้มอีก
มาซื้อมาซื้อลำมาซื้อลำ
ลำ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 
ลำลำ
มาซื้อลำไยก็ได้
มาซื้อ มาซื้อลำใหญ่ลำใหญ่
ลำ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 
ลำลำ
มาซื้อลำไย
มาซื้อลำใหญ่ตัวอะไรอะครับครู
ลำลำไย ซื้อลำไย
ซื้อลำไย
อืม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 
อื
มาซื้อลำ
มาซื้อลำใหญ่
มาซื้อลำใหญ่
มาซื้อ มาซื้อลำลำลำใหญ่
มาซื้อ ลำใหญ่
มามาซื้อลำลำลำใหญ่มาซื้อลำใหญ่
ลำใหญ่ มาซื้อลำใหญ่
มาซื้อลำใหญ่ มาซื้อลำใหญ่ มาซื้อลำใหญ่ มาซื้อลำใหญ่
เงาะ
มาซื้อลำใหญ่งอส้ม อีก อีกทั้งขนมไปขายขาย
อีกทั้งขนม
อีกทั้งขนมไปขาย
ทั้งขนม ไปขาย
ไปขา
ไปขาย
ย ไปขายเสมอเสมอ
งัดขึ้น อีกทั้งขนม
อีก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 ทั้งขนม
ไปขายไปขายไปขา
ไป ไปขาย
ย
ไปขายไปขาย อีกอีกอีกทั้งอีกทั้งขนมไปขายเสมอ
ใช่ใช่แต่ตรงไปขายเนี่ยเรียงโน้ตดีๆ อีกทั้งขนมอีกทั้งขนม
อีกทั้งขนมไปขาย
ไปขา ขาขาย
ขาย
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 อีกทั้งขนมไปขายเสมอ
ไปขายไปขา
ไปขาย
ย
ไปขาย
ถ้าทำได้ไปขาย ไปขาย
ไปขาย อีกทั้งขนมไปขายเสมอ
เออ
อีกทั้งขนมไปขาย ถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
อีกทั้งขนมไปขายขาย
ใช่ ขาย
อีกทั้งขนมไปขาย
ขาย
เสมอ
เสมอเสมอ
เสมอ
อ่า
เสมอเสมอ
เวลารู้สึกมันตึงอ่ะหรือมันจะ flip เราจะรู้นะครูว่าเราจะเราจะรู้สึกว่ามันจะ flip บอกแล้วไงเปลี่ยนมุมเลยเปลี่ยนจะไถจะงัดอะไรเพราะลูกทุ่งเขาก็งัดขึ้นงัดลงถูกป่ะแต่แต่อยู่ใน perform ที่ยังยังดีดีงามอยู่ต่อไปครับ
แม่ค้าแม่แม่ค้าหน้านวลเคยนั่งเรือด่วนสายบ้านแพนยายหลบหน้าตานี้แฟนเห็นเรือด่วนเล่นคิดถึงคิดถึงแต่
เห็นเรือด่วนแล่นคิดถึงแต่เธอ
เห็นเห็นเรือด่วนเล่นคิดถึงแต่เธอ
คือคือสละคำว่าแล่นเพื่อไปเล่นคำว่าคิดถึงได้
เห็นเรือด่วนเล่นเล่น
ร้องง่ายๆเลย
เล่น
ยัยหลบ
ยายหลบหน้าตานี้แฟนเห็นเรือด่วนเล่นคิดถึงแต่เธอ เคยฝากจดหมายนะ
เคยเคยฝากเคยฝากจดมาเคยฝากเคยฝากช่องเดียวกัน
เคยฝาก เคยเคยฝาก
แค่ยิ้มเหมือนยิ้มนิดเดียวอ่ะ
เคยฝากถูกไหมครับครู
อือ ถูกถูก
เคยฝากจดหมายนายท้ายเรือให้เสมอ
ฮะ นายท้ายเรือให้ให้
นายท้ายเรือให้เสมอ
แต่ต้องเชื่อมนะอย่าเฮ้แล้วก็ให้มันขาดไปนะ
นาย
เคยเคยฝาก
เคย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 ฝากจดหมายนายท้ายเรือให้ เสมอพี่หลงคอยคอยน้องเกอ
พี่
พี
พี่เข่ย่าเลยพี่
พี่ พี่
อย่าอย่าสะบัดแรงเกินไป พี่หลง
พี่ หลงคอยคอยน้องเกอ พี่หลงคอยคอยน้องเกอ เฝ้าเฝ้าหลงคอยเฝ้าหลงคอยเธอ
เล่นคอยหรือเล่นเธอ เลือกเอา
เฝ้า
เฝ้าหลงคอยเธอท่าหรือเฝ้าหลงคอยเธอท่าเตียนเล่นตรงไหนเอาให้ชัวร์
เฝ้าหลงคอยคอยเธอ
เฝ้าหลงคอยเธอ
เฝ้าหลงคอยเธอ
เล่นเธอดีกว่า
เฝ้าหลงคอยเธอ ท่าเตียนทุกวัน
ตอนท้ายนี่จะจะเล่นมาเล่นแค่ไหนเล่นใหญ่แค่ไหน
จะเล่น
เล่นใหญ่แค่ไหน
นิดเดียว เยอะใหญ่ไม่ไหว
<laughs>
ท่าเตียน ท่าเตียน เตียนท่าเตียน ทุกวัน
ใช่เล่นงั้นได้แต่ว่าต้องเชื่อมนะ เฝ้าหลงคอยเธอท่าเตียน ทุกวัน
ท่าเตียนทุกวัน
ท่าเตียนท่าเตียน เหมือนเดิมเลย
ท่าเต
ท่าเตียน
ียนทุกวัน
แล้วก็ทุกวันเอาไปก่อนท่าเตียน ท่าเตียน
ท่าเตียนท่าเตียนทุกวัน
เชื่อมเลย
ท่าเตียนทุกวัน
ถ้าไม่หยุดได้ไหม ท่าเตียนทุกวัน
ท่าเตียนท่าเตียน
เชื่อมเลย
ท่าเตียนทุกวัน
เฮ้ยเจ๋ง
โอ้ยครูผมจะจำไม่ได้เลยสิ
แบบนี้เจ๋ง ทำซ้ำๆตอนนี้ ในตัวเบนซ์มี มีหลายฟังก์ชันมากอะไอ้ที่ร้องๆมีหลายฟังก์ชันมากอะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้อยากให้ครูช่วยดูไหมล่ะ ก็บอกครูก้อง บอกว่าเดี๋ยวขอมาอีกสักสิบนาทีสิบห้านาที
ครับ
เดี๋ยวครูขยี้ให้อีกทีหนึ่ง
โอเค
ดีไหม
ดีครับ
อยู่เวลาอีกห้านาที
โฟกัสใช่ไหม
ใช่ใช่หรือครูวางไม่สักสองนาที มา
ผมใช่ไหมครับ
มามาเออจ้าจ้าฟังเบรกครับ เป็นเสียงหลบสบายสบาย มันจะคลายกล้ามเนื้อของเบน อย่าเค้นนะ Landing ที่ chest อย่างสวยงาม สบายสบาย ฟังเบรกครับ ไวบราโต้ รอบสองสะบัดข้างบน สะบัด สะบัด ยาวๆอย่าหวง ยาวๆอย่าหวงอย่าหวง ครูครูต้องการแค่การคลายกล้ามเนื้อนั่นเองไป เฮ้ เอาแค่นี้พอ
วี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 
วี
วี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  วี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 
อย่าอยู่เฉยๆนะแต่พออยู่ว่างๆซ้อมๆร้องคำว่าวีวีวีใส่ไปในเนื้อเพลงก็ได้ วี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 มันจะทำให้เราเจอ resonance ที่ที่อยู่ในที่ของมันอยู่แต่พอเราร้องเพลงเนี่ยแล้วมันมันมันก็จะมาช่วยทำให้ให้การร้องเรามันดีขึ้นมันสบายขึ้นตามโฟกัสมา
คุณครับ
สู้ๆนะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้เจอกันบอกครูก้องกันนะ
เอาเย็นนี้ครูไม่ได้เข้าใช่ไหมครับ
พรุ่งนี้ครูเข้าสิ
เย็นนี้ครับ
เข้า
ซ้อม
เข้าหรือไม่ให้เข้า
เข้าดีแล้วครับครู
เข้าครูช่วยอะไรไม่ได้นะครูก็แบบชีโวชีเวอะไรมากไม่ได้นะ ตามเลยตามตามพี่กั๊กไปเลยบอกด่วนเวลาเหลือเวลาน้อยมาก สาวในตาคม
วีวี
เฝ้า มอง
วี วีไปขึ้นไปข้างบนเลย
เวลานะครับสมมติว่าสิบนาทียังไม่พอใจ
วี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 
มาแล้วครับคุณครู
วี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 
โอ้